วัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์นะครับ นี้มาดูแผลกรีดยาวที่3 เดือนนะ
แผลกรีดยาว3 เดือนปัญหาเป็นอะไรบ้างคะตอนแรก
เต้านมค่อนข้างคล้อยนะคนนี้แล้วก็
คล้อยไม่กระชับอาจจะมีขนาดใหญ่นิดหน่อย
ใช่ทรงอกด้วยคนนี้อกเป็นอกไก่นิด
ค่ะก็เป็นแผลกรีดยาวไร้ถุงระบายเลือดเหมือนเดิมนะคะ3 เดือนหลังการผ่าตัดผลลัพธ์เป็นยังไงเอ่ย
ก็ อันนี้ take ฮอร์โมนป่ะไม่เนาะ
จ้ะ
คนนี้ไม่ได้ take ฮอร์โมนนะแต่ว่าน่าจะมีฮอร์โมนผู้ชายเยอะเห็นว่าสิวขึ้นเต็มเลย
ค่ะ จ้ะ ค่ะพูดจะทรงอกสวยนะหมอตู่หลังตัดออกมา
นะครับ ใช่ อันนี้อกเขาเป็นอกไก่บวมนิดหนึ่งเนาะคราวนี้
หมอก็ต้องดีไซน์ยากนิดนึงใช่ไหมจ๊ะ
จะเห็นว่าเนี่ยสิวขึ้นเต็มเลยพวกเนี้ยผิวทั้งอักเสบทั้งแห้ง
จ้ะ
เพราะนั้นพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีกับการหายของแผลเนาะ
ค่ะการที่คนไข้มีสิวมีการอักเสบมีเหงื่อเยอะมันส่งผลกระทบต่อแผล
ส่งผลเลย
ยังไงคะหมอตู่
พวกผิวหนังอักเสบมันทำให้เป็นแผลเป็นได้ง่าย
อาจจะติดเชื้อด้วยไหมจ๊ะหมอ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึง
จ้ะ
ตรงนี้หายดี หายเป็นเส้นเลยด้านนี้ก็หายดี
จ้ะ อันนี้ตอนที่แบบหลังการผ่าตัดใหม่ๆของคนไข้หายช้ากว่าปกติไหมจ๊ะหมอถ้าเกิดเป็นสิว
ไม่ แต่ว่าพวกนี้มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วก็แผลนูนได้เยอะ
อ่า
อันนี้เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม
ค่ะ
เริ่มมีตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเราจัดการกัน
จ้ะวันนี้หมอก็จะจัดการให้เรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็ดูแลกันไปยาวๆ
ใช่ป้องกันไว้เรียบร้อย ใช่
โอกาสที่แผลจะเป็นเส้นเล็กๆสีขาวจางก็มีขึ้นได้สูงใช่ไหมคะ
ก็มีแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่รักษาแผลเดียวเนี้ยต้องควบคุมสิวด้วย
จ้ะ
อันนี้น่าจะเป็นพวกสิวยีสต์เนาะอาจจะเหงื่อออกเยอะนะมันขึ้นตามรูขุมขนเห็นไหมขนเขาเยอะพอขนเยอะเสร็จปุ๊บพวกนี้มันจะมีการอักเสบตามรูขุมขน
ค่ะ อ๋อคนไข้ที่แบบเหงื่อออกเยอะๆก็มีโอกาสใช่ไหม
เพราะ ใช่พวกนี้บางทีพวกนี้เรารักษาแผลเดียวเอ๊ะทำไมแผลยังนูนๆไม่หายทีอาจจะต้องรักษาพวกตัวผิวหนังเข้าไปด้วย
ก็ดูแลอย่างอื่นร่วมด้วย
ใช่
นะคะสนใจปรึกษาหมอตู่ได้ที่โรงพยาบาลปิยเวชแผนกศัลยกรรมตกแต่งชั้น 4 วันไหนบ้างจ๊ะ
ชั้นสี่ จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์เท่านั้นหยุดทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะขอบคุณจ้า
ครับ
On the end of the rainbow with a fortune to win. It's so different than the world I'm living in.